คุณภาพชีวิตคนพิการในประเทศไทย หรือศูนย์ช่วยเหลือสังคมสำหรับคนพิการให้บริการข้อมูลข่าวสารเพื่อประโยชน์ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เพื่อส่งต่อข้อมูลในการขอรับบริการในพื้นที่รับผิดชอบ ประสานความช่วยเหลือกับหน่วยงานรัฐ พร้อมยกระดับคนพิการสู่ระดับสากลอย่างมั่นคง ยั่งยืนครับ
เชื่อว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ช่วยเหลือเกื้อกูลแก่กันและกันนะครับเราต้องสร้างจุดเริ่มต้นนะครับให้สังคมนั้นเข้ามาช่วยเราแล้วเรานั้นจะสร้าง คือคนที่เรารู้แล้วเนี่ยเราห้ามเอาเปรียบคนไม่รู้
สมาคมส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในประเทศไทย ตำบลวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เกิดขึ้นจากการรวมตัวของคนพิการและมีส่วนร่วมทางสังคม โดยเป็นศูนย์ช่วยเหลือสังคมในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง รายครัวเรือนจังหวัดสระแก้ว พุทธศักราช 2565 ถึง 2568 ปัจจุบันมีคนพิการเกือบ 20,000 ราย และอนาคตทางสมาคมยังให้บริการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดสระแก้วอีกด้วย
ตอนนี้ประมาณ200กว่าคนครับเพราะว่า จริงๆมีมากกว่านี้แต่ว่าการช่วยเหลือเราเนี่ยมันขาด อุปกรณ์บางอย่างอย่างเช่น ยานพาหนะเนี่ยก็ไปไม่ค่อยจะทั่วถึงเท่าไหร่แต่ตอนนี้เราช่วยได้ประมาณ200กว่าคนครับ
ทางสมาคมมุ่งเน้นการร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการในจังหวัดสระแก้ว ในทุกมิติ ด้านสุขภาพ ด้านการศึกษาและเทคโนโลยี ด้านอาชีพ การมีงานทำ ด้านสังคม และการเข้าถึงสิทธิเพื่อให้คนพิการอยู่อย่างมั่นคงปลอดภัย
การศึกษากับ คุณภาพชีวิต เป็นของควบคู่กันนะครับเมื่อมีความรู้นะครับคุณภาพชีวิตเราก็ให้ความสำคัญ เมื่อ ความสำคัญของคุณภาพชีวิตเมื่อมีคุณภาพชีวิตที่ดีการศึกษาก็ คนพิการก็ได้รับโอกาสทางการศึกษาดังนั้น สองส่วนนี้จะ ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้ครับเราจึงได้จัดตั้งขึ้น
มูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์กลุ่มบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน
พัฒนาคุณภาพชีวิต
นิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบูเทคซิตี้และเครือข่ายพันธมิตรเดินหน้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสมาคมมอบรถพยาบาลจำนวน1คันเพื่อนำมาใช้สำหรับให้บริการช่วยเหลือสังคมและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว
เราได้นำรถนะฮะจากที่คุณอภิชาติเนี่ยค่ะที่เอารถไปช่วยเหลือกลุ่มของเรื่องของเกี่ยวกับโควิดนะคะแล้วก็ตอนนี้โควิดเนี่ยเริ่มจางหาย เราก็เลยเอามาไว้ที่จังหวัดสระแก้วเพื่อใช้ประโยชน์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะเราก็ยังเป็นคนไทยที่ยังช่วยเหลือและสนับสนุน ทางสมาคมผู้พิการนะคะ ตลอดไปแล้วก็ ในอนาคตก็คิดว่าถ้าเกิดมีการร่วมกิจกรรมอะไรแล้วก็ส่งเสริมในจังหวัดสระแก้วเราก็ยินดีค่ะ
การขับเคลื่อนและการส่งเสริมงานด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการแบบบูรณาการร่วมกัน โดยที่ทุกคนจะต้องมีสิทธิเสมอกันก่อน จึงจะเกิดสังคมบูรณาการหรือสังคมที่น่าอยู่ เพื่อยกระดับคนพิการสู่ระดับสากลอย่างมั่นคง ยั่งยืน